ต้องบอกเลยว่างาน S Present AwesomeNightwithCHAEUNWOO ในครั้งนี้ เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของชาอึนอูซูเปอร์สตาร์ระดับเอเชียศิลปินหนุ่มแดนกิมจิ ที่มีรอยยิ้มชวนละลาย ในฐานะ1ใน 4 ของพรีเซนเตอร์สุด awesome ของ เอสโคล่า หลังจากปล่อยทีเซอร์ในงานเปิดตัวแคมเปญโฆษณา Born to be Awesome เกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเอง เมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากที่ได้เห็นลุคสุดเท่เสน่ห์ล้นและ awesome ของชาอึนอูในภาพยนตร์โฆษณาที่ร่วมแสดงกับไอคอนตัวแทนชาวเอเชียคนอื่นๆ ได้แก่โบกี้ไลออน Yes Indeed และสามสาววอลเลย์บอล New Gen ที่เชิญชวนคนรุ่นใหม่ Gen Z มาลิ้มรสความซ่าของ S พร้อมทั้งโชว์ความกล้าในแบบของตนเอง เชื่อว่าเหล่า Aroha ชาวไทยตั้งตารอที่จะได้พบตัวจริงของเขา และกิจกรรมสุดพิเศษต่างๆ ที่ทาง เอสโคล่าจัดขึ้นเฉพาะในงานนี้เท่านั้น โดยงานนี้ได้ดีเจนุ้ยธนวัฒน์เป็นพิธีกร แค่ซีนเปิดตัวก็ดูยิ่งใหญ่โดนใจแฟนคลับ โดยชาอึนอูปรากฏตัวด้วยลุคสุด awesome โบกมือทักทายเดินบนพรมแดงเหล่า Aroha ก็กรี๊ดกันลั่นลานพาร์คพารากอน ก่อนที่ชาอึนอูจะทักทายและฝากให้ทุกคนเชื่อมั่น และพร้อมโชว์ความกล้าในแบบของตนเอง รวมทั้งลองดื่มเอสโคล่าสูตรใหม่ที่รับรองว่าต้องถูกใจที่มาพร้อม packaging ใหม่ เชื่อว่าเหล่าแฟนๆ จะต้องรักเอสโคล่าเหมือนกับที่รักชาอึนอูอย่างแน่นอนสำหรับเกมที่ชาอึนอูเตรียมไว้ให้กับแฟนๆ มีด้วยกัน 3 เกม โดยเกมที่ 1 คือเกมใบ้คำด้วยท่าทาง ชาอึนอูต้องเดาคำศัพท์จากท่าทางต่างๆ ที่แฟนคลับช่วยกันใบ้เพื่อทายคำให้ถูกต้อง เกมที่ 2 คือเกม This or That ชาอึนอูที่แบ่งแฟนคลับออกเป็น 2 โซน พร้อมกับตอบคำถามทายใจให้ตรงกับชาอึนอู ปิดท้ายด้วยเกมที่เรียกเสียงกรี๊ดได้อย่างสุดๆ คือเกมที่ 3 S Mystery Box ชาอึนอูทายสิ่งของภายในกล่องให้ถูกต้อง โดยทุกเกมจะมีการแจกของรางวัล พร้อมให้แฟนๆ ที่เป็นผู้โชคดีได้ลุ้นรับลายเซ็นของชาอึนอูที่เป็นที่ระลึกอีกด้วย จบงาน S Present AwesomeNightwithCHAEUNWOO แบบ Happy Ending นอนหลับฝันดีกันทุกคนแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้เหล่าแฟนคลับยังสามารถตามไปพบกับความ awesome ของชาอึนอูอีกครั้งในงาน Connect ไทยที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 และ 30 เมษายนนี้ โดยเหล่า Gen Z สามารถซื้อบัตรเข้าร่วมงานได้ในราคาพิเศษเอสโคล่าแบบกระป๋องจำนวน 2 แพ็คในราคา 180 บาท ได้รับส่วนลดมูลค่า 2 บาทสำหรับการซื้อบัตรเข้าร่วมงาน Connect ไทย รวมทั้งยังได้รับโปสเตอร์ชาอึนอูเป็นที่ระลึกอีกด้วย คูปองส่วนนี้สงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ซื้อเอสโคล่าภายในงาน S Present AwesomeNightwithCHAEUNWOO เท่านั้น ติดตามกิจกรรมความซ่าของแคมเปญ Born to be Awesome เกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเอง หรือร่วมเป็น Gen Z เหมือนอย่างชาอึนอู รวมทั้งโบกี้ไลออน Yes Indeed และสามสาววอลเลย์บอล New Gen ได้ที่ Facebook S พร้อมแล้วหรือยังที่จะซ่ากล้าเป็นตัวเอง